แม่น้องสตาร์สวัสดีค่ะ มื้อนี้เป็นฤกษ์งามยามดีคือได้มาเกี่ยวข้าว บ่แม่นข้อยเป็นผู้เกี่ยวดอก รถเป็นผู้เกี่ยว ส่วนนาก็อยู่ไกลเติบเนาะค่ะ ก็ได้ขี่รถเข็น สะบองเสบียงก็เอาไปหมด เป็นอะไรที่ชิลๆมาก นั่งรถเข็นคือบรรยากาศโคตรดี นี่ค่ะ มาฮอดแล้วค่ะ นาค่ะ พู้น เฮาก็จะไปนั่งอยู่โพนพู้น บ่มีเถียงน้อยเถียงหยังดอกจ้า โพนนั่นก็มีแต่มดแดงเนาะค่ะ ก่อนจะมานั่งเราก็ต้องมาเกี่ยวข้าวก่อน เกี่ยวแล้วเอาไปสระพู้น โยนไปเลย คึดฮอดสมัยเจ้าของเป็นสาวๆเนาะ ไปเกี่ยวข้าวจ้าง บอกเลยว่าแต่ละมื้อนี่ข้อยบ่เคยอยู่เฮือน ไปหาแต่เกี่ยวข้าวจ้าง สมัยข้อยเป็นสาวนี่ได้มื้อละ 150 หรือ 200 คือแบบว่าได้เยอะแล้วนะ โอ้ยหญิง มึงเว้าปานมึงเฒ่าเนาะ แต่สมัยซุมื้อบ่มีผู้ใดจ้างแล้วจ้า รถเกี่ยวก็มีสะดวกสบายซุมื้อนี้ สาดก็บ่ได้เอามา ก็เลยยืมสาดน้องฉลามมานั่งก่อน ได้ของหลอกของเล่นมาเล่นก่อน เถียงเพิ่นก็อยู่ข้างๆนี่ล่ะ บรรยากาศนี่เป็นตาพาลูกนอนเว็น บรรยากาศโคตร ก่อนจะลงเกี่ยวกับความเชื่อของคนอีสานเนาะจ้าพี่น้อง ต้องเซ่น ต้องให้เพิ่นกินให้อิ่มๆ อย่าให้รถ อย่าให้เรือพัง ให้เกี่ยวให้เสร็จ ให้ได้ข้าวหลายๆ ก็ว่าไป
เอาเด้
กับกับกับ
คนลาวทั้งอุบลพุ้นเด้ แม่เสี่ยว บ่แม่นคน
เรานอนอยู่หั่น ดีจนว่าเรานอน
ไปเนี่ย ไถมัน
โอ้ย
เด็กๆเนาะ เห็นเครื่องบินก็เป็นตาตื่นเต้น ก่อนจะเกี่ยวข้าวก็หากินข้าวก่อนพี่น้อง ข้าวเช้ายังบ่ทันได้กิน กับข้าวก็บ่มีหยังหลายค่ะ ก็มีปลาน้อย มีต้ม มีปลาทู มีไข่ นี่ก็มีเอ็มร้อยเปิดฝานำ อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะพี่น้อง กินหยังก็แซ่บ แฮ่งแต่กินปลาน้อยก็แฮ่งแซ่บเด้อจ้า มาเด้อกินข้าวนำกันจ้า กินอิ่มแล้วรถก็ลงเกี่ยวแล้วจ้า ละคนก็นอนคือกันจ้า <laughs> บรรยากาศมันเป็นตานอนเว็นแฮงใด ส่วนลูกข้อยก็ได้รถของอ้ายฉลามมาเล่น ดีนะที่มีรถอ้าย แต่ก็เล่นได้แป๊บเดียว ก็ไปดูรถเกี่ยวข้าวเหมือนเดิม
เห็นรถหยังลูก อุ้ย เห็นรถหยัง
ลูกข้อยเกือบหงายหลังจ้าพี่น้อง <laughs> รถเกี่ยวข้าวเขาก็เกี่ยวของเขาไป ส่วนเราก็นั่งเล่นอยู่ในร่ม เดี๋ยวจะมาทำอะไรให้ลูกเบิ่ง ลูกข้อยก็มาตั้งใจเบิ่งคักว่าแม่สิเฮ็ดอิหยัง ตอนเด็กๆนี่บอกเลยว่าชอบเล่นมาก เล่นไปเล่นมาเกี่ยวเสร็จแล้วไร่หนึ่ง มาไร่ที่ 2 จ้า ส่วนข้อยก็สิหอบสาดเสื่อออกมาอยู่คันแทนา
ปะ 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 เขาเอิ้น
ครับ
อย่าลงมาเด้อลูก มดเต็มเลยลูกเด้อ
มดบ่ได้หลายเลย
ลูกข้อยเป็นอะไรที่อารมณ์ดีมาก เต้นไปด้วยเด้าไปนำ แม่ก็จะเป็นคนร้องเพลง ลูกก็จะเป็นคนเต้น คนอะไรน่ารักน่าตีแท้ เบิ่งติล่ะเพิ่นเฮ็ด <laughs> โอเค เกี่ยวจะเสร็จแล้ว เหลืออีกนิดเดียว เหลือตรงนี้นิดเดียวเอง เย้ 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 เสร็จแล้ว พอรถเกี่ยวเกี่ยวเสร็จแล้วก็จะเอาข้าวไปไว้อยู่ข้างทาง เพราะเวลาคนขนจะได้สะดวกสบาย พอนางแก่เสร็จแล้วก็ไปอาดลาด คิวเกี่ยวข้าวรอเต็มอาญะอยู่เนาะค่ะช่วงนี้
แรกผ่านไปค่ะ 2 ไร่ได้ 26 27 ถุง มาเบิ่ง รอขนเอาไปตากเด้อจ้า
ส่วนรถเข็นก็มีประโยชน์นะ ไม่ใช่ขนแต่คนได้ ขนทั้งเฟืองได้ด้วยเด้อ ก็จะเอาไปให้แม่ลูกอ่อนกินอยู่บ้าน น้องควายน่ะ พอขนฟางเสร็จแล้วเราก็มายกกระสอบต่อ บอกเลยว่าเป็นผู้หญิงที่ใจแกร่งมาก <laughs> บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินซั้นดอก ยกสองคนดีกว่ายกคนเดียวนะ เราก็ต้องช่วยๆ กัน เผาแล้ว เผา ข้อยก็สิยกได้ประมาณห้าหกถุง ไอ้เบิร์ดก็มายกแทน ก็ว่าถ่ายวิดีโอเพิ่นอยู่ใด บัดมาเบิ่งอีกทีไม่มีเลย โอ้ย เสียดายมากเลย บ่เป็นหยัง มาเบิ่งตอนขี่รถไถเลยก็แล้วกัน นี่ค่ะ เรายกผู้เดียว นี่คือพ่อของน้องฉลาม บ่ต้องเบิ่งโฉมหน้าดอก เบิ่งโฉมหลังก็พอ <laughs> โอเค ตอนมาได้ขี่รถเข็น ตอนกลับได้ขี่รถไถจ้า เตรียมตัวขนข้าวไปตากอยู่ศาลาได้เลย อย่าฝนตกเด้อ ขอร้อง ว่าจะให้ลูกนอนเวนอยู่ทุ่งนาไม่ทันแล้ว กลับบ้านกันเถอะลูก ไปนอนอยู่บ้าน
บ๊ายบายนะ